ป้ายเขาก็ตั้งเด่นเป็นสง่านะ คาเฟ่ Arabica อยู่ชั้น 55 ตึกเอ็มไพร์ทาวเวอร์ ตึกเอ็มไพร์ทาวเวอร์เป็น อาคารที่หาห้องน้ำเข้าฟรียากชิบโป่ง แล้วแบบ feeling เราก็คือมาครั้งแรกเว้ย แล้วก็เดินแบบงงๆ ฮะ อันนี้คือทางเข้าเหรอ อุ๊ยหรูหราจังเลย แล้วเราก็เห็นคนเดินมาเว้ย อ่ะ 1 เดินสะดุด 2 ฉันก็นึกว่าทางเข้าลิฟต์คือด้านนี้เว้ย ปรากฏไม่ใช่จ้ะ คือทางออก ป๊าด เดินมาทางออก พนักงานเขาก็ตาม ทางนี้ครับ ทางนี้ครับ โอ้โห ฉันว่าเขาน่าจะหัวเราะเราทะลุหน้ากาก เราก็เหมือนแก้เขินแบบหันไปบอกเขาว่า ขอบคุณนะคะ ไง ด้วยความที่แบบก่อนมาเที่ยวคาเฟ่ที่นี่เราก็ ไปทำบุญที่วัดมา3วัด ไง มาดูวิวสูง แต่คนเยอะชิบเป่ง นี่วันศุกร์นะเนี่ย บ่ายโมงนะเนี่ย คนมหาศาลเต็มร้านนึกว่าตลาดสด เอ้ย แต่วิวสวยจริง ได้นั่งดูวิวแล้วก็ชื่นใจ มีกำลังใจในการขับรถ แฮ่ เป็นไงล่ะ ชาเขียวก็อร่อยใช้ได้นะ เจ้มจน แล้วลิฟต์นี่คือแบบไฮไลท์สุดๆ ไง มาดูวิวตึกสูงแต่ชุดแม่งโคตรบ้าน <laughs> บ้านจริง ชุดเหมือนไปจ่ายตลาดสด feeling มันไม่ได้นะชุดเนี่ย ผู้ที่ไหนเขาจะมาจีบมันเนี่ย แล้วดูเราแต่งตัววันนี้มาแบบสบายๆ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะมาคาเฟ่ที่นี่นะ แต่ว่าเอ๊ะขับรถผ่าน ย่านถนนพระราม4 ดูไปดูมามันก็วิ่งรถไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะ ของเรื่องการจอดรถที่นี่เขาจะให้บัตรแต้มรถมา การจอดรถก็จอดได้ชั้น B2 ถึงชั้น B6 ตรงโซนร้านค้านะ จอดฟรี 3 ชั่วโมง เอากระดาษไปให้ที่ร้านคาเฟ่ที่เนี่ยเขาประทับตาให้ก็จอดฟรี 3 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดอัตราการเสียค่าจอดรถน่าจะ 4 ชั่วโมง 50 บาท หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ ก็จะเป็นประมาณนี้ เขาเข้าใจทำเนาะ คาเฟ่ตึกสูง ใครๆเขาก็มากัน เราก็ต้องมาตามกระแสต๊อกต๊อกซะหน่อย อันนี้ก็เดินย้อนกลับมานะ จากแบบว่า มาจากชั้นจอดรถชั้นใต้ดินชั้น B4 นะ วนไปประมาณ2รอบ เรื่องของการที่จอดรถที่นี่ค่อนข้างที่จะกว้างมากนะ ไม่แคบที่จอดรถก็มีเยอะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเน้นแบบว่าที่จอดรถ ชิลๆก็วันธรรมดามันก็ที่จอดรถเยอะนะ ถ้ามาวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะแน่นเหมือนกันนะ อาคารจอดรถสำหรับตึก Empire Tower ก็คือจอดได้ตั้งแต่ชั้น B2 ถึง B5 เข้าลิฟต์เขาก็จะมีป้ายเขียน มีวิธีเดินอันลึกลับ จอดรถก็แล้วแต่ว่าจะมีว่างตรงนี้ตรงนี้ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เห็นที่จอดรถที่นี่แล้วนึกถึงที่ตอนไปประชุมที่บริษัทเก่าเลย feel แบบจอดอะเอียงๆคล้ายๆกันนะ